ไข่ปลาคอนี่นะทุกคน
แม่น
มาเสิร์ฟรอบอยู่ห้วยรอบพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ยามเช้าๆพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่นตอนเช้าๆบ้านจะมีแม่นฝนตกทุกคนเอ้ยเนาะฝนมีตกหลายมื้อแล้วเนาะมื้อนี้ฝนตกก็ถือว่าชุ่มเย็นหลายเติบพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆฟ้ากระดังอยู่พี่น้องเนาะน้ำก็จนเต็มคุพี่น้องฝนตกแห้งเติบเนาะส่วนเฮาก็เป็นลูกนึ่งข้าวแต่เช้าพี่น้องเนาะจะเริ่มแจ้งมาแจ้งมาพี่น้องเนาะฟังฝนเลยมื้อนี้แม่นเฮาก็เฮ็ดกินปิ้งปลาพี่น้องเนาะปิ้งปลาคอแล้วก็ไข่นี่ว้าโธ่ไข่ปลาคอพี่น้องเนาะสุดยอดปลานี่แม่นน้าสาวเอามาเฮ้อมื้อเช้านี่พี่น้องเนาะอันนั้นปลาขึ้นพี่น้องไอ้ฝนตกกับปลาขึ้นเนาะเพิ่นได้เพิ่นก็เอามาเฮ้อนะเดี๋ยวเฮามาตำแจ่วกินกับปิ้งปลาทุกคนเนาะเฮาซื้อหัวผักโบนี่ทุกคนตอนนี้ไข่ปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยเนาะสีเหลืองๆจักหน่อยแล้วถือว่าสุกใช้ได้พี่น้องเนาะอันนี้แม่นปิ้งปลาเฮาก็เคยสุกแล้วพี่น้องเนาะย่างทางโหหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเฮาพีนลงทางนี้ก่อนนะแล้วมื้อนี้เฮาก็กินต้มไข่พร้อมพี่น้องเนาะไข่จะมีที่จะมีไข่ไก่ที่จะมีเอามาเลี้ยงอะไรทุกคนเนาะกับไข่พอได้เก็บคู่มือนะทุกคนนะพอได้กินเนาะก็ไม่ได้หลายเพราะว่าเฮาไม่ได้เกิดอาหารก็เลยไข่ไม่หลายทุกคนนี่นะทุกคนอาหารเช้าเฮาก็ไม่มีพี่เลอลายเนาะต้มไข่จ้ำแจ่วปิ้งปลาจ้ำแจ่วเนาะมาๆพี่น้องไข่ห้าหน่วยเนาะ
มาแล้วก็บุกลุกลุกแม่แม่ลุกไปนอนอีละอ่ายามอ่ะเอาไว้เข้าไปเติมพลัง อืมไข่ชุดๆนอนวันนี้
อืมไข่กะไข่แซ่บ
หลังจากที่กินข้าวยาแล้วก็มากินน้ำพี่น้องเนาะเฮิรนจะมีมันกินน้ำอุน้ำแอ่งนะ เฮาไปตักน้ำมาแล้วก็เซออุไว้พี่น้องเนาะน้ำกินเฮา เซออุไว้นี่น้ำแซ่บพี่น้องเนาะทั้งแบบว่าเย็นพอดีกินไม่ได้ฮ้อนน้ำกันแล้วก็ไม่ได้เย็นซ้ำเฮาเซอตู้เย็นนะนะพี่น้องนะแซ่บใช้น้ำอุเนาะ อุนี่แม่นแต่เฮิงๆได้พี่น้องตั้งแต่สมัยสมียังน้อยแม่เพิ่นซื้อมาเขาปั้นเอานะอุนี่เนาะ เฮาก็เซอน้ำลงไปไว้แนวนี้เลยทุกคน
กินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็มาหนยางต่อพี่น้องเนาะ
ตอนนี้แม่นทีมงานเฮากำลังหนยางมาไว้พี่น้องเนาะ
แล้วก็มาไว้บนนี้ทุกคน
ปีนี้แม่นเฮาสิปุยางเพราะเพิ่นสิลงยางพี่น้องเนาะ
ไว้เป็นแถวเลย
ยางนี่ก็แม่นเพิ่นมาส่งเฮ้อมื้อวานนี้พี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยมาเฮ็ดบ่อนไว้พี่น้องเนาะ ก็จะขุดไปแบบนี้เลย
อันนี้ก็คือเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเนาะเฮิรนจะมีแม่นมีเคยปลูกยางจักเทื่อปีนี้แม่นพอสิเอามาปลูกลองเบิ่งพี่น้องเนาะปีนี้ลงยางห้าร้อยนะพี่น้องนะ ก็ถ้าเบิ่งว่าละได้อยู่บ่เนาะลองทดสอบเบิ่งพี่น้อง ห้าร้อยเบพอเพิ่นซื้อมา สั่งซื้อนำเขาพี่น้องแล้วเขามาส่งให้ฮอดเฮิรนมื้อวานนี้ อันนี้ก็คือตอนที่เขามาส่งยางพี่น้องเนาะเพิ่นกันนะซื้อรถใหญ่มาส่งเฮ้อคักแน่แล้วก็เฮ็ดตอนนี้ก็คือเฮ็ดบ่อนไว้พี่น้องเนาะแล้วก็ ตอนแก่มานี่เฮาไว้อยู่โฮมนี่พี่น้องเฮาทันได้เฮ็ดบ่อนไว้เนาะ ตอนเขามาส่งแม่นเฮาก็ไว้อยู่ในโฮมนี่พี่น้องเนาะเฮาเอาลงไว้อยู่นี่ก่อนเพราะว่าเฮาทันได้เฮ็ดบ่อนไว้ แล้วเพิ่นก็นับเฮ้อคักแน่พี่น้องเนาะเพิ่นนับเป็นกองเป็นกองแล้วก็มีผู้จัดไว้เฮ้อต่างหาก สามสี่คนพี่น้องเนาะ มาแล้วก็เพิ่นเฮอคำแนะนำวิธีไว้วิธีปลูกเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้พี่น้องเนาะเพราะว่า เฮิรนเฮาน่ะยังไม่เคยปลูกจักเทื่อพี่น้องเฮิรนสามียังไม่เคยปลูกยางเนาะก็เลยสิทดสอบเบิ่งนะ ตื่นเช้ามื้อต่อมาก็แม่นเฮาก็มาเฮ็ดบ่อนไว้พี่น้องเนาะพอดีฝนตกก็ดินพอดีซุ่มแล้วเฮาก็ มาไว้ยางอยู่ในสวนสามีพี่น้องเนาะเพิ่นแนะนำมาว่าเฮออั่นขุดเป็นแถวเป็นคุ้มแนวนี้แล้วก็เอายางไปเรียงๆเสื้อนะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮาหนยางพี่น้องบัดนี้เนาะ
แถวนี้บ่ใช่แถวนี้
นำสายสูตรน้องชายหนไปหนมาที่ละอันเมยแล้วก็เปลี่ยนวิธีหนพี่น้องเนาะเลยเอาร่างเบมาเซอร์แล้วก็ เอาเบยาง ยัดเสื้อเนาะพี่น้องเนาะได้แบบนี้แล้วก็เฮาก็หามไปนะ
เบยางก็ยังบ่ทันใหญ่ปานเลยเนาะพี่น้องยังน้อยๆกำลังงามเลยเบยางก็ได้ เฮาซื้อเบ้หนึ่งสิบห้าพันกีบพี่น้องเนาะก็อยู่ที่ ต้นละสามสิบบาท แม่เพิ่นซื้อห้าร้อยต้นก็พอดีหมดอยู่เจ็ดล้านห้าพี่น้องเงินกีบเนาะ เจ็ดล้านห้าแสนกีบ หลังจากที่น้องชายเราเอาเบ้ยางเสื้อล่างเบ้แล้วเพิ่นก็พาเดียวหามไปพี่น้องเนาะ หามไปบ่อนเฮาไว้เบ้ยางพู้นละ ใส่ชุดนี้ก็ไหวอยู่พี่น้องแต่ว่าหนักเนาะ ต้องได้หามถือผู้เดียวบ่ไหวนะพี่น้องนะ เบ้ยางหาแม่นมาไว้อยู่ในสวน ตอนนี้ก็สิครึ้มๆพี่น้องเนาะตอนเช้า ฝนหากะยาตกแล้วก็พอเดียวมาหนเบ้ยาง หลังจากกินข้าวแล้วก็หนเบ้ยางต่อนะ วิธีการไว้เราก็เฮ็ดตามเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเนาะ เอามาเฮ็ดเล่งๆเซ้อ ปิ้นตาออกข้างนั้นข้างนี้พี่น้องเนาะ บ่อนเขาติดตาแม่นเราปิ้นออกทางนอกพี่น้องแล้วเปียะแปะเฮงเดียวเลยนะ เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไปแบบนี้เลยทุกคนเราก็ยังมีเป็นพี่น้องผู้เลิกรู้จักก็แนะนำในเด้อเนาะมือใหม่ลงลงยางใหม่พี่น้อง ปีนี้สิเริ่มต้นเนาะ เฮ็ดไว้แม้เพิ่นว่าเพื่ออนาคตได้ขีดอะนะทุกคน
เอาตาข้างนี้ก็ปิดเอาข้างนี้นี่ก็ปิดเอาข้างนี้นะทุกคน ตั้งนี่ทุกคน แล้วเรียบร้อย อย่างห้าร้อยเบพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้จัดเรียบเรียบร้อย ส่วนไก่เราก็หากินอยู่นำเฮือนนี่แหละพี่น้องเนาะ สับตอดหญ้ากินไปแบบว่า กินหมดทุกอย่างไก่เราก็บ่ได้เลอะแล้วก็บ่ได้เลี้ยงยะเพราะปานเลอพี่น้องเนาะ บัดนี้เราก็สิไปนาพี่น้องเอ้ยทีมงานเราเนาะ น้ำเต็มเลยพี่น้องฝนตกเนาะ ฝนตกแห้งขนาดนั้นนี่น้ำเต็มพายเลย ฝนตกแห้งเติบเนาะพี่น้องเนาะน้ำแต่ละนองตามทางนี่ก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเลยเนาะ ฝนตกคืนนี่แม่นแห้งเติบพี่น้องเนาะน้ำอั้งน้ำทางแล้วก็ตามเฮือหน้าก็น้ำไหลอยู่นะน้ำอั้งนะ คันแนวนี้จะเป็นแต่ได้ดำหน้าอยู่พี่น้องเนาะ คันเฮ็ดแดดจะแดดแจ้งฝนมีตกอยู่โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง น้ำยังไหลอยู่นะ ขนาดพี่น้องน้ำลาย น้ำยังไหลมาอยู่แซวๆพี่น้องนี่ สลามไม้กระซ่าโน้มลงมาที่ล่างพี่น้องเนาะต้องตัดลงซึ่งตัดก่อนนะ
มาเฮานี่น้องชายเฮาก็ซึ่งตัดงาไม้อีกตันทางพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเราจะย่างเอาก่อนพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็สิแม่นมะนัดพี่น้องเนาะ เรามาหามะนัดอยู่สวน เฮามาในหน้าก็จะเป็นสวนมันของเฮาพี่น้องเนาะ โซนนี้ก็แม่นเฮาปลูกแล้วทุกคนแต่ว่ายังบ่ทันออกนะ โซนนี้ก็คือเดียวนะปลูกแล้ว ตัวออกก็ออกตัวทันได้ออกก็มีทุกคน เฮามาฮอดหน้าแล้วก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะมีเถียงนา อ้อมรอบด้วยสวนมันของเฮาเนาะ มีได้พาทุกคนมาหน้าเฮ้ยสะหลายมึงแล้วทุกคนบัดนี้เฮาสิไปเบิ่งน้ำพายพี่น้องว่าเบิ่งว่าน้ำละน้ำพายหลายบ่เนาะ โอ้น้ำหนองสะก็ขึ้นหลายเติบพี่น้องเนาะ ส่วนน้ำพายก็จนเต็มบ้าโธ่ น้ำหนองแถวเดินก็อ่างพี่น้องเนาะน้ำสร้างก็คือละอ่าง น้ำสร้างอ่างน้อยหนึงพี่น้องแต่ว่ายังไม่พอสระเนาะ โธ่น้ำเต็มพายพี่น้องเนาะ อันนี้คือแง่ตัวที่เรารูปในตอนนั้นที่จะมีลงคลิปให้เบิ่งพี่น้องตอนนี้น้ำเต็มเรียบร้อย จนชีขึ้นฮอดเทิงไม้เนาะ ฝนตกแห้งน้ำน้ำลายแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ คลองได้ดำหน้าอยู่กันฝนตกแนวนี้เนาะ มาฮอดแล้วกินมะนัดก่อนเนาะ น้องชายหามะนัดดิบมาพี่น้องเอ้ยน่ะ มีชุกก็กินแซ่บเติบนี่กันเนาะ อืมกินกับข้าวอีก อืม รุ่นนี้มีกิน เสียงน้ำแกงไรทาดทาดน้ำแกงสอดพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิลงไป ตึกแห่เบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแกงนะ
เฮาก็ถือข้องไปเสื้อปลาพร้อมพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้วยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สิเป็นแก้งน้ำไหลนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้องชายเฮาตึกแหกันเลยพี่น้องว่ามันจะได้บ่นะ น้ำแซะน้ำแกงซอดไหมพี่น้องเนาะ
ได้อยู่พี่น้องรอบนี้เนาะรอบทำอิฐก็ได้ปลาขาวน้อยนะ จักปลากระเบาะหรือปลาเรือพี่น้องเนาะปลาธรรมชาตินะปลาอยู่น้ำห้วยน้ำว่างน้ำแกงเนาะ ฝนตกน้ำซอดปลาก็สิขึ้นนะพี่น้อง เจ้าของตึกแห่มาน้อยเฮาก็มายืนยามพี่น้องเนาะ อู้รอบนี้ได้ปลากดพี่น้องเนาะอื้อปลากดน้อยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ปลากดใหญ่ซ้ำเนาะ
เอาแล้วคลองนี่ก็อย่าลงแต่น้ำ
น้องไซล่าเฮาหากันมาน้ำหลังพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่างเลาะขึ้นเทิงพุ้นละทุกคน น้ำก็ไหลแห้งเติบพี่น้องเนาะ ทางคุณก็แม่นพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นกำลังตึกแห่อยู่พี่น้องเนาะคลองเพิ่นก็บักใหญ่ๆเป็นตาได้อยู่เพิ่นทางนั้นเนาะ ส่วนเฮาสามเอ้ยน้องแม่นตึกพอได้ปิ้งกินง่ายแล้วเฮาก็มื้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเสื้อรอบอยู่ทางห้วยพี่น้องเนาะทางวังทางเตอพุ่นละ ต่อมาแม่นเฮามาเฮาก็มาเสิร์ชรอบอยู่ห้วยพี่น้องเนาะ
ตอนนี้แม่นน้องชายสองคนเนาะแม่นเพิ่นซื้อแล้วแล้วทุกคนเนาะน้ำก็กำลังไหลแห้งอยู่เพิ่นก็เอาไม้เต็งไว้
น้ำก็ไหลหลายๆพี่น้อง
ก็ซักลักแน่นเติบพี่น้อง ก็มื้อหากินข้าวกินน้ำอยู่ทางเทงพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า มันละทึบ่นะ
เฮาเซอร์นี่เซอร์บอนน้ำตื้นพี่น้องเนาะ แล้วตอนเที่ยงเฮาก็ขึ้นมากินข้าวกับปิ้งปลาพี่น้องเนาะ ปิ้งปลาที่เฮาลงตึกอยู่แก้งอะไรทุกคน ได้พอได้กินง่ายเนาะ ปลาปลากดพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็จะแม่นปลาทื่อรอบพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วตัวที่มันตายเฮากับปิ้งพี่น้องนี่ ปิ้งเมื่อกิน เมื่อกินมื้อแรกพี่น้องเนาะปิ้งมื้อเฮือโพเฮือเมะแล้วก็เฮือแม่อยู่เฮือนพุ่นละเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นไม่ได้กินไปเลยพี่น้องเอ้ยเฮามาหน้าเฮาต้องหากินมื้อเพิ่นนะพี่น้องนะ อันนี้คือปลาที่ทึกรอบเฮาตัวที่ยังไม่ตายพี่น้องมีปลาดุกมีปลากดนะ ตอนเขาไปยามแม่นจะมีไม่ได้ไปนำพี่น้องเนาะน้องชายเฮาไปยามนะก็เลยได้ถ่ายแต่ตอนที่เอามาปิ้งอยู่เทงแล้วเนาะทุกคน น้องชายสมจิตเฮาไปหามานัดได้ชุกได้พี่น้องไอ้บัดนี้ ผ้ากินแล้วแม่ มานี้มันไปเลือกัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะหนูกัดแล้ว
มีนะ
หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำพักผ่อนไปจักหน้อยกินมานัดแล้วเราก็ลงมาปลูกมันต่อพี่น้องเนาะ ทีมงานสามเอ้ยน้องเฮาบุกมือนี้ทั้ง หากินทั้งเฮ็ดเวะปลูกมันพี่น้องมื้อนี้ก็คือเนาะมาแซมมันตัวเก่าที่มันตายแล้วพี่น้องตัวตอนเฮาปลูกเนี่ยมันผลมีตกพี่น้องเอ้ยปลูกแล้วก็ผลมีห้ำเนาะมันก็เลย ดำเฮาดำเฮาพี่น้องเนาะส่วนน้อยมื้อนี้ก็เลยมาแซมพี่น้องเนาะ ลำมันนี่ก็พอตัดไว้ตั้งแต่มื้อนั้นพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ แบะเป็นซอบมาเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮาแซมมันกันเลยพี่น้อง อันนี้คือดินที่เฮาจะแซมมันพี่น้องเนาะฝนตกแล้วก็ดินซุ้มดินเปะแล้วเฮาก็มาจัดการแซมต่อเนาะ เฮาก็เซมลงไปพี่น้องปุตั้งแน่ปุสเลงแน่เนาะมีปุหลายแบบนะ เพื่อแบบว่าสัตว์เลี้ยงเฮามันยังมีเตะหั้นนะพี่น้องเนาะ เฮาก็จับลำมาแล้วก็เซฟเข้าไปเลยดินก็ดินอ่อนเนาะฝนตกห่ำละ เฮาก็ปุไปเรื่อยๆพี่น้องจนหมดก้ามันนะพุ่นละเนาะเพราะว่ามันเฮาก็เสียหายหลายเติบเพราะว่าช่วงเฮาปุตอนหลังๆนั้นแม่น มันฝนมีตกเลยพี่น้องแดดก็เลยเสียหายหนักเนาะ
ภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็มีบดมีแดดพี่น้องเนาะก้อนเมฆท้องฟ้าสีขาวมีเลย หน้าเฮาแม่นอยู่แคมป์ห้วยพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้มีกอหน่อไม้หลายหลายกอหน่อไม้กะซะดอกพี่น้องเนาะ หน้าเฮาก็เลยได้ซื้อว่าเนาะหน้าห้วยกะซะนะ ทีมงานเฮาพี่น้องปลูกมันมื้อนี้เนาะสามคนนี่ปลูกก็ไวเติบพี่น้องเอ้ย เฮาปลูกแล้วแล้วแหลมทางนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปปลูกทางนั้นเนาะ อันนี้แม่นห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำที่เฮาไกวน้ำมาจากฝายลงห้วยพี่น้องเนาะ ไกวน้ำจากหนองเฮาลงห้วยพุ่นละ ก็เลยเป็นห้องใหญ่เลยทุกคน บัดนี้ก็มาปลูกมันทางนี้ต่อพี่น้อง
นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นมันที่เราแซมไปเนาะจนจีมจีมอยู่มันตัวเก้าแน่นะพี่น้องนะ แล้วเราเสพเสื้อไหมเนาะตัวเก้านี่มันตายพี่น้องนี่แดงแบบนี้เนาะเรากับปุเสื้อไหม แดดเกินนะนะพี่น้องเนาะฝนมีตกแต่หึงแล้วมื้อนี้ฝนตกเราก็เลยมาแซมอีกนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราแซมมันไปได้หลายแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะปุไปได้หลายแต่ว่า อันนั้น กามันเราก็หมดแล้วบัดนี้เราก็เคยย่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าเขายังมาแซบไหมนะพี่น้องตอนนี้ก็ เคยจะค้ำแล้วล่ะสี่โมงแล้วเนาะสี่โมงห้าโมงแล้ว
เฮาปลูกมันหมดแล้วก็หาบคุหาบกระถางมือไว้พี่น้องเนาะ
อันนี้มันคุยจีโร่เนาะทุกคนเนาะ ดูมันควัดคุยส่วนมันนี่ ปลูกมันแล้วบัดนี้เฮาสิพยายามรอบเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเฮาก็ย่างลงห้วยพุ่นเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาซื้อรอบอยู่ในห้วยหั้นละพี่น้องเนาะเฮาก็ ย่างลงไปเลยทางก็เป็นสั้นลงไปทุกคน มาบัดนี้แม่นน้ำลดลงหลายเติบพี่น้องเนาะ รอบเฮาก็ขี้เหงื่อหลายหลายขี้เหงื่อกาบๆอยู่เลย น้ำห้วยก็ยังไหลวายๆอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าลดลงกว่าตอนเช้าแล้ว รอบเฮาก็ถือปลามีหลายพี่น้องเนาะนั่นอันนั้นแม่นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกลาดพี่น้องเนาะปลาดุกธรรมชาติเฮาซื้อลำห้วยนี่
ปลาดุก ขี้ทั้งหมดนะ ตอนนี้เขาพยายามแล้วนะทุกคนบัดนี้เขาก็จะเซอร์อีก เซอร์ไม่แล้วเรียบร้อยวันนี้กับมือพี่น้องเนาะ
ครับ งัดแกวแล้ว
อืม
ขึ้นมาเทิงแล้วเฮาก็เทาะ เทาะปลาพร้อมขี้เหงื่อออกพี่น้องเนาะเฮาก็เลือกเอาแต่ปลาเฮานะ ขี้เหงื่อถือรอบหลายโพดพี่น้องเอ้ย
นี่ทุกคนเนาะตอนนี้หมูน้อยเขาก็เริ่มใหญ่หลายแล้วล่ะ มีได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหลายมุมแล้วเนาะ
หมูน้อยเฮาก็ยังแต่แพงแต่ฮักคือเก่าอยู่พี่น้องเนาะเริ่มใหญ่แล้ว ค่ำแล้วล่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มื้อบัดนี้เนาะ ตะเว็นแดงแล้วพี่น้องตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว น้องชายบุญมีเฮาแม่นเพิ่นไปเอาผักคะมื้อเช้อแกงปลามื้อแลงพี่น้องเนาะ ตอนมาแม่นน้องชายบุญมีขับตอนมื้อน้องชายสมจิตเฮาขับพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาก็ได้เป็นเดียวขับรถนะ
คันรถทางหน้านั่นก็แม่นพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็กำลังมือแต่หน้าพี่น้องเนาะยามค่ำๆเฮามาแต่หน้าห้าโมงหกโมงพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮิรนก็เริ่มจะค่ำแล้วล่ะถ้าในฮอดเฮิรนอยู่พี่น้องตอนนี้ก็อยู่ประมาณเพื่อจะฮอดหั้นนะพี่น้องนะ
ตอนนี้ทีมงานสองสามเอ้ยน้องเฮาก็มาฮอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วก็สิขึ้นไปหาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็คือปลาที่เฮาเฮาเฮาได้ในมื้อนี้พี่น้องเนาะ
เบิ่ง
เอาเอา
จับแม่หำจับเส้นนี่ แม่นไปหมดแล้วบ่ฮัน
ปลาถือรอบเฮาก็พอได้กินแลงพี่น้องเนาะมีปลากดและก็ปลาดุก อันนี้แม่นปลาค้อกั้งบ่พี่น้องเนาะปลาค้ออยู่ห้วยนะ มีคือปลาค้ออยู่น้ำพายเลยพี่น้องเนาะเบิ่งแน่ สีดอนๆได้พี่น้องเอ้ย